เมาคลีมีจริงไหม แล้วใครเป็นคนเอาไปเล่านิทาน และถ้ามีจริงมันมาจากไหนครับทุกคน สวัสดีครับ ผมมาวินอวกาย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงกระซิบจากอดีต เป็นเรื่องราวจากอดีตที่กระซิบให้เราได้ฟังกันนะครับ เจอกันทุกวันพุธนะครับ เวลาหกโมงตรงกับผมมาวินนะครับ อยากให้ทุกคนนั้นได้นั่งฟังกันอย่างสบายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเองครับ
เมาคลีลูกหมาป่า คืนหนึ่งใจกลางป่าในอินเดีย แสงไฟจากสายฟ้าส่องผ่านออกมากลางต้นไม้ใหญ่ มีเสือร้ายชื่อว่าแชร์คาน เดินอย่างเงียบกริบในความมืด มันได้เจอกับเด็กทารกที่เป็นมนุษย์ที่หลงอยู่ในป่า เด็กคนนี้ได้รอดจากน้ำมือของเสือร้ายได้จากหมาป่าคู่หนึ่ง รักชาและอาเคลา หมาป่าทั้งสองนั้นไม่อาจจะปล่อยเด็กไว้กลางป่าได้ จึงรับเข้าฝูงและตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่าเมาคี หมายถึงลูกน้อยแห่งป่า เมาคีโตขึ้นมาได้วิ่งเล่นกับลูกหมาป่า ได้ศึกษาเรียนรู้วิธีการกินนอนล่า และมีการสื่อสารด้วยกฎแห่งป่า เมาคีได้มีเพื่อนอยู่สองตัว เขาชื่อว่าบาลู เป็นหมีใจดี และอีกตัวหนึ่งชื่อว่าบากิล่า บากิล่าเป็นเสือที่ฉลาดหลักแหลม สอนให้เขาเรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดที่อยู่ในป่าแห่งนี้ ทั้งคู่เปรียบเสมือนพ่อแม่บุญธรรมของเมาคี สอนให้รู้ถ้าเคารพกฎแห่งป่าได้ จะสามารถเอาตัวรอดอยู่ในป่าแห่งนี้ได้ แม้เมาคีจะไม่ใช่หมาป่าที่แท้จริง แต่สายตาของพวกเขานั้นก็เอ็นดูเมาคีเหมือนหมาป่าตัวหนึ่ง แต่แล้ววันหนึ่งเสียงคำรามของแชร์คานนั้นได้กลับมาอีกหนึ่งครั้ง มันได้ประกาศกลางป่าว่าเด็กทารกตนนั้นไม่ควรอยู่ในป่าแห่งนี้ ทันใดนั้นเองฝูงหมาป่าเริ่มหวั่นใจ เพราะรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเมาคีนั้นเป็นอะไร แต่เมาคีเองไม่เคยหนีและไม่เคยกลัว เผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายนั้น ด้วยสิ่งที่สัตว์ทุกๆตัวกลัวก็คือไฟ เมื่อแชร์คานได้สิ้นใจตายและเขาได้กลับมาอยู่กับครอบครัวของเขา เขาได้นั่งมองท้องฟ้ามองดูพระจันทร์และได้ถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ นี่ฉันเป็นใครกันแน่ ฉันอยู่ที่นี่ หรือฉันควรจะไปอยู่ในโลกของมนุษย์ที่แท้จริง สายตาของหมาป่านั้นเห็นเมาคีกำลังครุ่นคิดกับตัวเอง และเมาคีก็เดินจากไป เหลือแต่สายตาของหมาป่าที่ยืนส่งเมาคีจากไป
และเสียงพึมพำเบาๆ ลูกของป่ายังอยู่ในใจเราเสมอ และนั่นแหละครับ คือตำนานของคนที่ชื่อว่าเมาคลีลูกหมาป่า เมาคลีคือใครนะครับ ถ้าพูดตามตรงเลยนะฮะ เมาคลีไม่ได้มีจริงๆ ในโลกใบนี้ทุกคนนะ เมาคลีถูกเขียนขึ้นมานะครับ เป็นนิยายเรื่องหนึ่งจากผู้เขียนที่ชื่อว่ารัตยาร์ดคิปลิงครับ เขาได้เขียนขึ้นนะครับในปีคศหนึ่งแปดเก้าสามนะครับ ด้วยความที่รัตยาร์ดนะครับได้โตขึ้นมาในอินเดียนะครับ แล้วก็ได้เห็นข่าวนะครับที่เกี่ยวกับเด็กหายในป่าทุกคนครับ แล้วด้วยความที่รัตยาร์ดนั้นนะครับ เขาก็ได้มีความผูกพันกับป่าด้วยนะฮะ จึงแต่งเรื่องนี้นะครับขึ้นมาเพราะว่าได้ inspiration มาจากข่าวข่าวนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในศตวรรษที่สิบเก้านะครับผมชื่อเรื่องว่าเมาคลีนั่นเองครับที่เมื่อกี้ผมพูดไปนะว่ามีเด็กป่าหายไปนะครับผมซึ่งเคสแบบนี้เขาเรียกว่า Wolf Boy นะครับหรือ Wolf Girl นั่นเองทุกคนครับ คือเคสนี้นะครับเกิดขึ้นจริงนะครับจากบุคคลหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าดีนาซานิชา เด็กคนนี้เนี่ยนะครับได้ถูกพบในปีคศหนึ่งแปดหกเจ็ด ทางอินเดียนะครับเขาก็ได้นำมาเลี้ยงนะครับ ซึ่งเด็กคนนี้ไม่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้ คืออยู่ในป่ามาทั้งชีวิตเลยทุกคนนะครับ นี่เป็นเคสหนึ่งเลยนะฮะที่เขาวิจัยกันมาแล้วนะครับว่าเคสแบบนี้คือเกิดขึ้นจริงนะครับ และอีกเคสหนึ่งนะครับก็พบอีกเหมือนกันนะครับผมชื่อว่าอามาลาและคามาลานะครับที่ถูกพบในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ เคสนี้นะครับผมถูกอ้างอิงมานะครับว่าเด็กสองคนนี้ถูกเลี้ยงโดยหมาป่าจริงๆ ซึ่งพอเรื่องนี้นะครับได้ถูกเผยแพร่ไปนะครับเรื่องนี้ทำให้หมู่คนมากมายนะครับได้สนใจเป็นอย่างมากนะครับนักวิชาการภายหลังจึงตั้งคำถามขึ้นมานะครับว่าสรุปแล้วเรื่องนี้คือเรื่องจริงหรือไม่จริง ทางด้านงานวิทยาศาสตร์ทุกคนนะครับเขาก็ได้ตั้งข้อสมมติฐานหรือว่าข้อพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับว่า Feral children นะครับผมเป็นอย่างไรในหลักความเป็นจริงนะครับเขาได้วิเคราะห์มาแล้วนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับเด็กเล็กนะครับหรือว่าเด็กวัยกำลังโตทุกคนนะครับเขาไม่เคยอยู่ในสังคมมาก่อนเลยนะฮะจะให้เขามาพูดแบบพูดได้พ่อครับแม่ครับก็คงไม่ใช่ทุกคนนะเพราะว่าเขาไม่เคยได้ยินเสียงพูดของคนเราทั่วๆไปนะฮะอยู่ในป่ามาก่อนเขาก็เลยมีพฤติกรรมที่ไม่รู้ว่าจะเข้ากับคนยังไงไม่รู้ว่านี่คืออะไรนี่คือใครเป็นสิ่งที่แปลกมาสำหรับเขามากทุกคนนะพอเขาได้ซึมซับไปเนี่ยได้อยู่กับอะไรนานๆอะไรใหม่ๆที่เขากำลังพยายามซึมซับอยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็เป็นเองทุกคนนะซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เด็กอยู่ในป่าแล้วมาอยู่กับมนุษย์ซึ่งเขาก็ไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้เป็นภาษาคนนั่นเองนะครับนักวิทยาศาสตร์นะครับได้ออกมายืนยันแล้วนะฮะว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับที่เด็กคนหนึ่งที่ออกมาจากป่าแล้วมาเจอผู้คนและเขาจะแสดงพฤติกรรมแบบนั้นที่เขาจะนิ่งเฉยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผมจากปากนักวิทยาศาสตร์ครับเรื่องเมาคลีนะครับที่เราได้ฟังกันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เนิ่นแต่นานตั้งแต่เข้าค่ายลูกเสือนะครับจนณปัจจุบันนี้นะครับคิปลิงเนี่ยนะฮะได้แต่งขึ้นมานะครับไม่ใช่พอยต์หลักในการผจญภัยนะครับทุกท่านเหมือนที่ทุกคนได้ดูหนังหรือว่าทุกคนได้เรียนรู้กันเวลาไปเข้าค่ายนะครับแต่คิปลิงเนี่ยได้แต่งนิยายเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เรานั้นรักป่าเคารพป่านะครับแล้วที่สำคัญนะครับคิปลิงพยายามจะสื่อให้เราเห็นว่าไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนอยู่ตรงที่ไหนและเป็นใครนะครับจงมั่นใจและจงรักในสิ่งที่เราเป็นแบบนั้นนะครับและจงภูมิใจกับมันนะครับเพราะสุดท้ายแล้วนะครับเมาคลีนะครับได้ปกป้องครอบครัวของเขาที่เป็นหมาป่าทั้งที่เขาไม่ได้เป็นหมาป่าด้วยซ้ำนะครับเขาผูกพันและเขารักจริงๆนะครับนี่แหละครับแสดงความกล้าหาญของเมาคลีเรื่องนี้จึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับการใช้ชีวิตของคนณปัจจุบันนี้ครับและทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างครับลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะฮะว่าเมาคลีที่ทุกคนรู้จักเนี่ยเหมือนแบบนี้ไหมนะฮะและทุกคนได้เรียนรู้กันมาแล้วนะครับได้มองเห็นในมุมของคิปลิงแบบนี้กันบ้างไหมนะทุกคนหรือใครคิดต่างอะไรลองคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะอยากจะอ่านนะว่าบางทีแล้วเมาคลีเนี่ยเรื่องนี้อาจจะมีแรงบันดาลใจให้หลายๆคนในทางที่ทางอื่นก็ได้นะครับทุกคนเรื่องในอดีตบางเรื่องเขาคงไม่ได้อยากให้เราเชื่อครับแต่ว่า เขาอยากให้เราฟังครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาวินอวกายครับถ้าวันนี้นะครับผมมีคำพูดใดนะครับผิดพลาดไปนะฮะหรือข้อมูลตรงไหนไม่ครบถ้วนนะครับยังไงกราบขออภัยทุกคนณที่แห่งนี้แล้วกันนะฮะถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะหรือว่ารู้อะไรที่มากกว่าในวันนี้ที่ผมได้เล่าไปแล้วนะยังไงฝากมาคอมเมนต์ฝากมาแชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับผมกับที่นี่เลยนะฮะรายการเสียงกระซิบจากอดีตนั่นเองนะครับเจอกันทุกๆวันพุธนะครับเวลาหกโมงตรงนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกๆวันพุธกับรายการนี้นะครับเสียงกระซิบจากอดีตนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับอยากให้ผมได้นำเสียงกระซิบจากอดีตเรื่องไหนมาเล่าให้คุณฟังลองคอมเมนต์มาบอกได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตนะครับผมไปใช้ชีวิตตามเมาคลีก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์